สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาชมสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่
นี่เด้
กุเก่า
เห็นอยู่ร้านวะนี่
นะครับ เดี๋ยววันนี้จะให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับ ดูภาพโดยรวมไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เกิดเหตุการณ์เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับ สัมผัสได้นะครับ
แม่พี่เป็นยังไงไห้เฮ็ดหยัง
สัมผัสได้ ถึงแรงสั่นสะเทือนนะครับ โอ้โห ดูในในเนื้อบางบางขุนพรหมชัดเจนนะครับ ดูภาพกุนะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ชมนะครับถึงจะเห็นความชัดเจน
บ่ได้รุนแรงขนาดนั้นนะมองนี่เห็นบ่นั่งอยู่ร้านนี่ล่ะ
นะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์ฐานคู่นะครับ เป็นพระกุเก่านะครับ ถ้าได้เป็นกุใหม่ก็จะมีตายางนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพโดยรวมนะครับ ก็ โอ้โห ดูดูนะครับอ่าฮะเอ้ย นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพโดยรวมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ชมนะครับมา ก็เวลามันก็จำกัดนะครับ ประมาณสี่นาทีนะครับ นี่ จะเห็นความสวยงามนะครับ ดูดูขี้กุนะครับ โอ้โห นี่ถ้าลงกล้องก็จะเห็นความสวยงามขนาดนี้ ดูหูนะครับ ผมชอบใบหูท่านมากตรงนี้นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ กับสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่นะครับ ตรงนี้ถือว่าสวยแชมป์ๆเลยนะครับ ดูขี้กุนะครับ ด้านหลังนี่บางขุนพรหมชัดเจนครับ เพียงแต่ไม่มีตายางนะครับ ถ้ามีตายางก็คือกุใหม่นะครับ โอ้โห ตรงนี้สวยงามมาสภาพเดิมๆที่สุดเลยนะครับ จริงๆซื้อเจ้าของเขามาเขาไม่ให้พระมานะครับ วันนี้กลับไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอพระมาทำงานนะครับ ก็ คุยกันกล่อมกับเจ้าของเขาดูด้านข้างนะครับ ดูโหดูคราบน้ำปูนนะครับ อุ้ยวันนี้ไหลได้สวยมากนะครับไหลได้สวยมากนะครับ นี่นะครับนี่ผมชอบมุมนี้เลยนะครับ ใครดูชอบดูเนื้อนะครับ เนื้อบางกระผมบอกขาวๆแบบนี้เลยนะครับ ผมก็จะให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับ อ่าอย่างนี้เลยนะครับ มาเดี๋ยวมาชมด้านหลังกันเลยนะครับ นี่คือสมเด็จบางขุนพรหมโอ้โหดูขี้กูดิครับ ทีดๆเลยนะครับตรงนี้สวยงามมากนะครับ ผิวเดิมๆนะครับ เป็นพิมพ์ฐานคู่กูเก่านะครับ ถ้ามีถ้ากูใหม่นี่ก็คือมีตายางไม่มีตายางก็คือกูเก่านะครับ แยกแค่นี้เอง นะครับ
แม่คิดว่าแม่เป็นลมเมื่อกี้
ดูดินะครับ นี่คือคาบกุสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์ฐานคู่นะครับ โอ้โห ดูเนื้อเนื้อบางขุนพรหมชัดเจนครับ เป็นพระที่ดูแล้วถูกตาต้องใจผมเลยนะครับ ตรงนี้ผมชอบตรงตรงใบหูเนี่ยชอบมากนะครับเห็นไหม นี่ชอบมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูภาพโดยรวมกันนะครับ ดูภาพโดยรวมกัน นะครับ นี่คือสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ฐานคู่นะครับก็ต้องขออภัยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูภาพโดยรวมกัน ใครดูนุงดูชอบนะครับ ก็สนใจก็หลังไมค์มาได้นะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์ฐานคู่นะครับโอ้โหด้านหลังนี่ นี่ผมชอบมากเลยด้านหลังแบบนี้นะครับ ด้านหลังแบบนี้นะครับ นะครับ อ่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ <coughs> วันนี้ใครรู้สึกได้ถึงเหตุการณ์แผ่นดินไหวบ้างนะครับ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ อ่ะก็ต้องขอขอบคุณท่าน ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับ